พอได้แล้ว หยุดใส่ร้ายคนไทยและประเทศไทยได้แล้ว สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องโยสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะพบพ้อกับน้องโยคือเก่าจ้าเส้นเก่าเส้นเดิมนะคะพี่น้องค่ะก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อจ้าเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโยนั่นเองจ้า วันนี้นะคะน้องโยจะมานำเสนอนะคะเป็นภาพที่ประทับใจนะคะพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะน้องโยก็ได้ไปตลาดนะจ๊ะเป็นวันอาทิตย์นั่นแหละพี่น้อง ก็แบบโอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะคะซึ่งน้องโยก็ได้เห็นนะคะพี่น้องแรงงานพม่านะจ๊ะเนาะซึ่งน้องโยเองก็เป็นแรงงานเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็เห็นพี่น้องพม่าหลายหลายพี่น้อง อยู่ที่ตลาดคลองเตยนะจ๊ะเนาะ ก็ มีละ คือแบบว่า เดินไปน้องโยเดินไปนะจ๊ะเนาะ แทบจะบ่เห็นคนไทยเลยพี่น้อง <laughs> คนไทยมีแต่เป็นแม่ค้าแม่หยังเนาะจ๊ะเนาะ คือแบบ อยู่หม้องซอยนั้นคือแบบมีแต่พม่าอ้อยต้อยพี่น้องจ๋าหลายหลายเนาะ ก็เลยน้องโยอยากจะมาเว้าประเด็นนี้ขึ้นมานะจ๊ะเนาะ เพราะว่าน้องโยอยากจะให้ พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นคนลาวคนพม่านะคะหรือว่าคนเขมรนะจ๊ะเนาะ ที่ชอบบูลลี่หรือว่าให้ประเทศไทยอย่างโน้นอย่างนี้นะคะพี่น้องหรือว่าจะเป็นที่ล่าสุดก็เป็นพระนะจ๊ะเนาะเป็นพระที่ลาวนะคะบอกว่า พวกแรงงานเนี่ยไปเป็นขี้ข้าคนไทยเนี่ย ไม่ร่ำไม่รวยหรอกก็ได้แค่นี้แหละนะคะ อันนี้น้องโยก็อยากจะบอก หลายๆคนนะคะที่มีความคิดเห็น ที่แบบว่าชอบบูลลี่ให้ประเทศไทยนะคะอยากจะให้เปลี่ยนความคิดนี้มากๆนะคะ การที่ เข้ามาทำงานทำการนะจ๊ะเนาะบางคนเขาก็อาจจะได้แหละพี่น้องอาจจะได้มีเงินเก็บมีที่ดินมีบ้านมีรถเนาะแต่บางคนที่แบบว่า กินเหล้ากินเบียร์ใช้ตังเก่งอย่างนี้ก็คือไม่ได้นะคะต่อให้หา10 ชาตินะคะต่อให้หาอยู่ประเทศที่ ค่าแรงสูงกว่าอยู่ประเทศไทยก็บ่มีวันใดแน่นอนเนาะจ๊ะเนาะอันนี้น้องโยขอบอกไว้เลยนะคะ แล้วที่น้องโยอยากจะมาพูดนี่คือความ ใจดีของประเทศไทยนะคะ แล้วก็นายจ้างคนไทยทุกๆคนเนาะจ๊ะเนาะก่อนอื่นน้องยุก็ขอขอบคุณขอบใจมากๆนะคะ ที่ เอ็นดูนะคะ เอ็นดูแรงงานไม่ว่าจะเป็นคนลาว คนพม่า คนเขมรนะคะ หรือว่าต่างประเทศนะจ๊ะเนาะที่มาทำงานในประเทศไทยนะคะ ที่เอ็นดูจะจ้างงานนะคะ คือต้องบอกว่า คือเราไม่ต้องคิดว่า คือบางคนนะคะ พม่าบางคนเนาะก็ทำคลิปออกมานะคะ น้องยุก็ได้เคยเสนอคลิปนั้นออกไปนะคะ บอกว่าเนี่ยถ้าไม่มีพวกเขาประเทศไทยก็ไม่เจริญหรอกนะคะ ไม่จริงจ้า การที่ประเทศไทยเจริญคือ คน ต้องบอกนะคะว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีงานเยอะมากๆนะคะ มีงานให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วถ้า การที่เขาจ้างคุณมานะคะ ก็เพื่อที่จะให้ทำงานนั้นๆ หรือว่าขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเขานะคะ ถ้าประเทศไทยไม่เจริญนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะมีงานทำหรือว่าหาเงินในประเทศไทยได้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะ คือน้องยุเองนะคะ ก็ได้กลับเมือบ้านครั้งที่แล้วนะคะ น้องยุต้องบอกเลยว่าน้องยุเองยังไม่คิด ยังงงกับชีวิตเหมือนกันว่าถ้าน้องยุอยู่ประเทศลาวเนี่ย ไม่รู้น้องยุจะหางานอะไรมาทำนะคะ นอกจากทำนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะพี่น้องนะ ซึ่ง ถามว่ามันก็พออยู่ได้หรอกพี่น้อง แต่ถ้าเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเรามีธุระสำคัญที่จะต้องใช้เงิน แบบว่าเยอะๆอะนะพี่น้อง เราไม่สามารถมีเงินก้อนนั้นได้แน่นอนนะคะ ถ้าน้องยุไม่มาทำงานที่ประเทศไทยนะจ๊ะเนาะ อันนี้น้องยุไม่ได้มานั่งอวยนะ คือพูดความจริงนะพี่น้องนะ คือเราพูดความจริงนะคะ แล้วน้องยุอยากจะให้ คนที่คิด ต่างนะคะ คิดต่างว่าประเทศไทยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ อยากให้แบบ มาเห็นนะคะ ว่านี่ไงเป็นประเทศที่เสรีนะคะ ไม่แยกชนชั้นวรรณะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชน ประเทศอะไรนะคะ เป็นแรงงานมาจากไหนนะคะ ยิ่งถ้าคนที่เจอนายจ้างดีๆเนาะ เขาก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนคนในครอบครัวเขาเลยนะ ต้องบอกเลยนะคะ คือน้องยุนี่ก็ไม่ได้อยากจะมานั่งอวยเจ้านายน้องยุนะคะ ตอนที่น้องยุกลับบ้านนะจ๊ะเนาะ เจ้านายก็ให้ตังค่ารถนะคะ ให้เกือบครึ่งหนึ่ง เกือบจะเท่าครึ่งหนึ่งของเงินเดือนนะคะ นี่แหละคือความใจดีของคนไทยและน้องยุไปกลับบ้านนะคะเป็นเดือนพ่อแม่พี่น้อง แล้วเจ้านายก็ยอมเสียสละเวลานะคะ เวลาที่เขาต้องไปหาเงินหาทองนะพี่น้องเพื่อมาเฝ้าน้องแมวน้องหมาเขานะคะเพื่อให้น้องยุเนี่ยกลับไปพักผ่อนนะคะเพื่ออยากให้ลูกน้องได้พักผ่อน นี่แหละคือความใจดีของคนไทยนะคะ เราไม่ใช่แค่ว่าอันนี้นายจ้างนะจ๊ะเนาะ ก็มีคนไทยหลายๆคนนะคะที่อย่างเช่น พี่รปภ.นะคะอยู่ข้างล่างนะจ๊ะเนาะ วันที่น้องยุมานะคะก็มีกระเป๋าหนักเลยเพราะว่าน้องยุมีของกินเนาะของกินมีมะม่วงอะไรน้องยุก็เอามาให้เจ้านายนะคะ ก็แบบ น้องยุนั่งแท็กซี่มาปุ๊บนะคะพี่เขาก็เปิดประตูแท็กซี่เลยแล้วก็ยกของช่วยน้องยุนะคะ คือมาตั้งแต่วันแรกที่น้องยุเข้ามาอยู่ใน คอนโดนี้นะคะ ก็น้องยุแบบ ตอนแรกก็เกรงใจเนาะ แต่พออยู่ไปอยู่มาเราก็เห็น ความใจดีนะคะของพี่ๆคนไทยหลายๆคนนะที่น้องยุได้มาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ก็แบบใจดีมากๆเพราะพี่น้องไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คือเขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นแค่คนมาขายแรงงานนะ เราเป็นแค่ ลูกจ้างโน่นนี่นั่นไม่เลยค่ะ อันนี้คือเขาก็เป็นลูกจ้างเหมือนกันเนาะแต่พูดถึงว่าพวกที่เจ้าเป็นเจ้านายเป็นเฒ่าแก่อะไรนะเขาก็เห็นเราก็ถามอย่างเวลาที่น้องยุนะคะไป จูงหมาไปเดินนะคะที่สวนนะคะ โอ้แบบส่วนใหญ่เขาก็พูดจาดีนะกับน้องยุนะเห็นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ คือน้องยุเห็นครั้งแรกน้องยุก็ไม่กล้ายิ้มใส่หรอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เราเป็นแค่ คนมาขายแรงงานนะจ๊ะเนาะเราเป็นแค่คนแบบธรรมดานะพี่น้องใครจะไปคิดว่า คนไทยที่เขาแบบ พูดถึงว่าเขามีฐานะมีอะไรอะเนาะเขาก็คงไม่มายิ้มไม่มาพูดให้เราอย่างเงี้ยมาพูดแบบว่าคุยกับเราอย่างเงี้ยเนาะแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เลยพ่อแม่พี่น้อง ต้องบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ใจดีมากนะคะ ใจดีนะคะถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะคะที่เขามองแล้วว่า เราเป็นถ้าเขาคงจะมองแหละเขาคงจะมองแหละว่า เราเป็นคนแบบไหนนะคะก่อนที่เขาจะมาพูดเนาะ อย่างเช่นน้องยุเนี่ยน้องยุก็ไม่รู้หรอกว่าน้องยุเป็นคนดีหรือไม่ดีนะคะ แต่เวลาน้องยุจะไปไหนมาไหนน้องยุก็พยายามแบบ ทำตัวนะคะทำตัวแล้วก็วางตัวเองให้ อยู่ในที่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางตัวมารยาทอะไรต่างๆมันก็มีส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้คนอื่นเขาเอ็นดูเรานะจ๊ะเนาะ กันนี่แหละจ้ะพี่น้องน้องยกก็ อยากให้เห็นนะคะอยากให้เห็น ความที่คนไทยหรือว่าประเทศไทยใจดีเนาะในหลายๆมุมนะพี่น้องนะ เพราะว่าน้องยุเองก็เป็นคนหนึ่งที่อาศัยในประเทศไทยแล้วก็เห็นคนต่างชาตินะคะ ต่างด้าวเนี่ยหรือว่าจะเป็นแรงงานด้วยกันเนี่ยเยอะมากพ่อแม่พี่น้องยิ่งพ่อแม่พี่น้องคนพม่านะ เขามาเยอะมากพ่อพี่น้องมาเป็นครอบเป็นครัวนะคะ แล้วมาเขามานะเขาก็มีงานทำนะเพราะพี่น้องนึกภาพเอาว่า ประเทศไทยหรือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเขาดีนะคะ เศรษฐกิจบ้านเขาดีมากๆนะคะ ต่อให้คุณเป็นคนประเทศไหนคุณมาอาศัยในประเทศไทยคุณก็มีงานมีเงินทำถ้าคุณหนึ่งเป็นคนที่ขยันนะคะ รับรองว่าคุณไม่อดตายแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ คุณควรจะดีกับประเทศไทย แล้วก็อย่าให้ร้ายกับประเทศไทยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นที่ ให้นะคะ เป็นที่ให้นะคะ ไม่ใช่แค่ว่าคุณมาขายแรงงานนะคะ ประเทศไทยนี่ให้ความช่วยเหลือประเทศรอบข้าง ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ยิ่งถ้าใครเป็นคนหนึ่งที่ติดตามช่องYouTube ประเทศลาว หรือว่า YouTube ของพวกเสียงตุงอะเนาะ ก็จะมีพี่ๆFC คนไทยเนี่ย ให้ของบ้าง ให้เงินบ้างดูสิ คนไทยเข้าใจดีแค่ไหน นอกจากที่เขาจะให้บ้านเขาแล้วนะคะ เขายังเอื้อเฟื้อไปให้คนบ้านอื่นดูสิ ความใจดีของคนไทยนะคะ ยิ่งบ้านเขาเองเนาะยิ่งมีข่าวที่น้องยุได้ดูนะคะ เป็นภาพที่ประทับใจนะคะ ที่น้อง4 ขวบเนาะที่ดูแลยายตาบอดนะพี่น้อง คือประทับใจมากๆนะคะ เขาบริจาคเงินนะคะ ไม่กี่วันนะได้ตั้ง 4-5 ล้านบาทดูสิ คนไทยใจดีมากนะคะ ยิ่งตอนแล้วน้องยุประทับใจหลายๆอย่างนะ เหมือนตอนที่พี่โตโน่นักร้องไทยเนาะที่ว่ายน้ำข้ามโขงนะคะ ดูสิบริจาค ช่วยรักษาช่วยค่าซื้อของเข้าโรงพยาบาลฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ บริจาคเกือบจะถึง100 ล้านนะพ่อพี่น้อง เงิน100 ล้านบาทไทยนะตีเป็นเงินกีบลาวนี่ไม่มีธนาคารไว้เลยนะบอกเลยนะคะ นี่แหละคือความน้องยุถึงได้มาพูดนะคะ พูดแล้วพูดอีกนะคะ การที่เราประทับใจในประเทศไทยและคนไทยเราก็อยากจะพูดและไม่คิดอยากจะ เราก็อยากจะพูดแล้วก็มาสรรเสริญนะคะ เพราะว่าการที่เราเห็น ความดีความงามเนาะเรา เหมือนว่าเรานึกถึงบุญคุณนั่นแหละพ่อพี่น้องเราจะไม่มีวันอดตายแน่นอนนะคะ ถ้าเรานึกถึงบุญคุณคนที่ให้โอกาสนะคะ ให้โอกาสเรานะจ๊ะเนาะก็โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้น้องยกก็จะมาจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณขอบใจทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมช่องน้องโยสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะแล้วพบพ้อกับน้องโยใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ